โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคย จะมาสปอยอนิเมะเรื่องเจ้าแห่งดินแดนเฉวี่ยอิงนะครับอันนี้จะเป็นภาคที่สองนะครับมันจะเป็นภาคพิเศษจะมีแค่สี่ตอนนะครับภาคนี้ก็ถ้าเกิดว่าเสร็จภาคนี้แล้วก็จะไปต่อภาคสามเลยนะฮะอันนี้จะเป็นคลิปเก่านะครับที่แบบว่ามันลงไปแล้วแต่มันโดนลบไปนะครับมันลงวิดีโอไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีวิดีโอนิดๆหน่อยๆภาพเคลื่อนไหวไปอันนี้จะได้นะครับผมก็เลยต้องลบออกแล้วก็ต้องกลับมาลงใหม่นะครับถ้าเกิดว่าสามารถลงไปครบทุกภาคแล้วนะฮะก็จะลงต่อภาคสี่ให้มันจบไปนะครับภาคสี่ตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วนะฮะทุกคนมียี่สิบหกตอนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าภาคสองจะมีแค่สี่ตอนนะฮะและก็ภาคสามมียี่สิบหกตอนนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยหลังจากที่เสียงพังอยู่ในร่างปีศาจอสูรมารโลหิตมันได้ลากตัวพระเอกตกลงมาในหุบผาเหวทมิฬแล้วอีกด้วยแถมมันก็ยังพยายามที่โจมตีพระเอกเพื่อฆ่าพระเอกให้ตายไปกับมันในครั้งนี้แต่ทว่ามันก็ยังมีปรมาจารย์ป่าหยานบินลงมากับสัตว์แปรธาตุของเขาเพื่อที่ลงมาช่วยพระเอกให้ได้ในครั้งนี้อีกเช่นกันโดยพระเอกที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วและกลัวทุกคนจะถูกลูกหลงจากการโจมตีของปีศาจร้ายตัวนี้เขานั้นจึงได้ทำการระเบิดพลังออกมาเพื่อป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้และก็ได้ทำการรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีงัดมันออกมาโจมตีใส่มารโลหิตตนนั้นไปซึ่งมันก็เป็นหอกแห่งเลือดของเขานั่นเองโจมตีจนทะลุร่างกายของมารโลหิตตนนั้นจนในที่สุดเขานั้นก็สามารถจัดการปีศาจตนนั้นลงไปได้แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ทำให้เขาหมดแรงอีกเช่นกันและก็ได้ล่วงตกลงไปในหุบเหวลึกแห่งนี้จนปรมาจารย์ปายานที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วเขานั้นก็พยายามจะบินลงไปช่วยพระเอกเอาไว้ให้ได้อีกเช่นกันแต่ทว่ามันก็ไม่ทันแล้วเพราะถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นขืนลงไปลึกกว่านี้เรื่อยๆพวกเขาก็คงจะต้องล่วงตกลงไปตายตามพระเอกแน่ๆเขานั้นจึงได้รีบบินหนีออกไปจากที่นี่ไปเพราะลมพายุในสถานที่แห่งนี้มันแรงจนเกินไปสัตว์แปรธาตุของเขานั้นไม่สามารถต้านทานมันได้ไหวแล้วในตอนนี้นั่นเองพระเอกนั้นจึงได้พูดตะโกนบอกกับปรมาจารย์ป่ายานในทันทีว่าให้เขานั้นรีบหนีออกไปจากที่นี่ซะและเขานั้นจะไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเขานั้นกลับขึ้นมาไม่ได้ก็ให้ดูแลดินแดนเฉวี่ยอิงแทนพวกเขาด้วยและพระเอกนั้นก็ได้ล่วงตกลงไปในทันทีโดยพระเอกในตอนนี้ก็คิดหนักเป็นอย่างมากถ้าเกิดว่าเขานั้นอยากที่จะรอดออกไปจากที่นี้ได้เขานั้นก็ต้องหาที่ลงได้อย่างปลอดภัยและก็ได้รับแรงกระแทกแค่ได้น้อยที่สุดเท่านั้นจนเขานั้นก็ได้มองไปเห็นอะไรบางอย่างที่ตัวของมารอสูรตัวนั้นเขานั้นจึงได้รีบมุ่งเดินทางไปที่ตัวของมันในทันทีและก็ได้ทำการตัดเอาปีกของมันนั่นเองเพื่อทำเป็นเครื่องล่อนล่อนลงไปยังบนพื้นได้อย่างปลอดภัยแต่ทว่าในขณะที่เขานั้นกำลังที่บินลงมาเรื่อยๆเขานั้นก็ได้ไปเจอกับตัวอะไรบางอย่างดวงตาขนาดใหญ่ที่จ้องมองมาที่เขาอยู่ในตอนนี้ จนทำให้เขาที่เห็นก็ตกใจเป็นอย่างมากว่ามันคือตัวอะไรกันแน่จนทำให้เขานั้นรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากมือของเขานั้นจึงได้หลุดออกจากเครื่องร่อนนั้นและก็ได้ล่วงตกลงไปยังบนพื้นในที่สุดและภาพก็ตัดมาที่บนหุบเขาเฮลทมินซึ่งในตอนนี้สิงสือนั้นเขานั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากในการจากไปของพี่ชายของเขาในครั้งนี้แต่ทว่าเขานั้นก็ยังมีความหวังอีกเช่นกันว่าพี่ชายของเขานั้นก็คงยังไม่ตายอย่างแน่นอนสักวันพี่ชายของเขาจะต้องกลับมาหาเขาเป็นแน่แต่ในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังโศกเศร้าเสียใจในการจากไปของพระเอกในครั้งนี้มันก็มีใครบางคนปรากฏตัวออกมาและก็เดินออกมาอย่างหล่อเท่อีกด้วยและคนผู้นั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขานั้นก็คือชื่อปายนั่นเองเป็นอาจารย์ของแม่นางติงชิวในครั้งนี้แถมเขานั้นก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับกึ่งเทพอีกด้วยซึ่งมันก็โหดมากๆนั่นเองจนทุกคนที่เห็นเช่นนี้แล้วพวกเขานั้นก็ตกใจและก็ดีใจเป็นอย่างมากและก็ได้กล่าวคารวะชื่อปายในทันทีถึงชื่อปายในตอนนี้จะยังมีหน้าตาที่ดูเด็กแต่ทว่าอายุของเขานั้นก็ปาไปถึงสามร้อยกว่าปีแล้วอีกด้วยโดยชื่อปายที่มาที่นี่เพื่อที่เขานั้นจะมาตรวจสอบดูเท่านั้นว่าสิ่งที่ซืออานพูดขึ้นไปก่อนหน้านี้มันเป็นความจริงหรือเปล่าที่เฉวียอิงนั้นได้ตายห่าไปแล้วเขานั้นจึงได้มาที่นี่เพื่อที่จะมาตรวจสอบด้วยตัวของเขาเองแถมเขานั้นก็ยังอยากที่จะเจอเฉวียอิงอีกด้วยเขานั้นจึงได้มาที่นี่เพื่อที่จะมาเห็นด้วยตาของเขาเองว่าเฉวียอิงนั้นมีหน้าตาเป็นยังไงนั่นเองและหลังจากนั้นชื่อไปนั้นก็ได้เดินไปดูที่หุบเหวทมิฬนี้ได้ทันทีและเขานั้นก็ได้ตะโกนบอกใครบางคนในหุบเหวแห่งนี้ก็คือราชามังกรนั่นเองแต่ทว่าการตะโกนเรียกร้องของเขาในครั้งนี้ราชามังกรก็ไม่ได้โผล่หัวอะไรออกมาแต่อย่างใดเลยจึงทำให้เขาที่ได้ยินเช่นนี้แล้วได้เห็นเช่นนี้แล้วชื่อไปนั้นจึงได้ทำการใช้พลังเวทของเขาโจมตีลงไปที่หุบเหวนี้ในทันทีจนทำให้ในที่สุดราชามังกรก็ได้โผล่ขึ้นมาจากหุบเหวนี้จนได้โดยความโกรธเกลียดเป็นอย่างมากอีกด้วยที่มีใครบางคนมารบกวนเขาในครั้งนี้ซึ่งราชามังกรที่ได้เห็นชื่อปายแล้วเขานั้นจึงได้พูดบอกกับชื่อปายไปต่ออีกว่าเจ้าน่ะเคยต่อสู้กับข้าไปครั้งหนึ่งแล้วเจ้าคิดอยากที่จะมาสู้กับข้าอีกรอบอย่างนั้นนะหรือสงสัยรอบที่แล้วน่ะเจ้าไม่พอใจใช่ไหมแต่ว่าชื่อไปนั้นก็ได้บอกกับราชามังกรตอบอีกว่าเขานั้นมาที่นี่ไม่ได้มาหาเรื่องแต่มาที่นี่เพื่อที่มาตามหาเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ล่วงตกลงไปในหุบเหวแห่งนี้นั่นเองเจ้าน่ะพอเห็นเขาบ้างไหมจนราชามังกรที่ได้ยินเช่นนี้แล้วได้ยินชื่อปายพูดขึ้นมาเขานั้นจึงได้พูดตอบกับชื่อปายไปว่าเพียงแค่นักสู้ระดับถมยานามเท่านั้นเกรงว่าเขานั้นจะตกลงไปตายหาแล้วละมั้งจนสิงสือที่ได้ยินเช่นนี้แล้วเขานั้นก็รู้สึกเสียใจถึงกับเขาสุดขาอ่อนกันเลยไปเลยก็ว่าได้จนทำให้ชื่อปายที่ได้ยินเช่นนี้แล้วเขานั้นจึงได้บอกกับทุกคนว่าให้ทำใจเอาไว้บ้างก็ดีเพราะขนาดเขานั้นก็ยังไม่กล้ายังไม่เคยที่จะลงไปที่หุบเหวแห่งนี้เลยด้วยซ้ำและถ้าเกิดว่าตรงไปเฉวียอิงนั้นโชคดี และก็มีโชคชะตาที่แน่วแน่เขานั้นจะต้องรอดออกมาจากที่นี่ได้อย่างแน่นอนจนสิงสือที่ได้ยินเช่นนี้แล้วเขานั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากในการจากไปของพี่ชายของเขาในครั้งนี้และภาพก็ตัดมาที่ด้านล่างของหุบเหวทมิฬแห่งนี้โดยในตอนนี้หลังจากที่เอกนั้นได้ล่วงตกลงมายังสู่พื้นแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าเขานั้นก็จะยังไม่ตายอีกเช่นกันแต่ถึงอย่างนั้นเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บหนักอีกด้วยเพราะกระดูกในร่างกายของเขาได้หักไปหลายส่วนมากๆนั่นเองแถมก็ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้มันก็ยังจะมีปีศาจที่คอยป้องกันสถานที่แห่งนี้เอาไว้อีกเช่นกันซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นปีศาจดีหรือปีศาจร้ายนั่นเองจนพระเอกที่ได้เห็นเช่นนี้เขานั้นก็รู้สึกตกใจอีกเช่นกันเพราะว่ามันไม่ใช่มนุษย์และมันก็ไม่ใช่อสูรแต่ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นั่นเองและใครกันที่เป็นคนคอยควบคุมพวกมันเอาไว้เขานั้นจึงคิดจะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้โดยเร็วที่สุดก่อนแต่ก่อนที่เขานั้นจะหนีออกไปจากที่นี่เขานั้นก็ได้ไปเจอกับวงแหวนที่เก็บสมบัติของเชียงผางยุนเอาไว้นั่นเองเขานั้นจึงรีบเก็บและก็ได้รีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ไปแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ปีศาจพวกนี้มันก็ได้พบพระเอกเข้าแล้วนั่นเองมันจึงพยายามที่พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปซึ่งพระเอกในตอนนี้ที่เห็นเขานั้นก็พยายามที่หลบการโจมตีนี้เอาไว้และก็พยายามที่วิ่งหนีออกไปจากที่นี่อีกเช่นกันเขานั้นก็ไม่คิดที่จะสู้กับพวกนี้แต่อย่างใดจนในที่สุดเขานั้นก็หนีรอดออกมาจากที่นั่นจนได้หลังจากที่เขานั้นได้มาอยู่ที่ปลอดภัยแล้วเขานั้นก็ได้เริ่มตั้งสมาธิฟื้นฟูร่างกายของเขาในทันทีจนเวลาก็ผ่านไปไม่นานเขานั้นก็สามารถฟื้นฟูร่างกายของเขากลับมาเป็นปกติได้ในที่สุดและเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่ต่อในทันทีเพื่อที่จะไปหาหนทางออกไปยังด้านนอกของสถานที่แห่งนี้ให้ได้แต่พอในขณะที่เขานั้นได้เดินมาสักพักแล้วเขานั้นก็ได้มาเจอกับกลุ่มปีศาจอีกกลุ่มหนึ่งอีกเช่นกันพุ่งเข้าโจมตีเข้ารัวๆซึ่งมันก็ยังเป็นปีศาจกลุ่มเดียวกันกับปีศาจกลุ่มที่เขานั้นได้เห็นก่อนหน้านี้อีกด้วยซึ่งพระเอกที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วเขานั้นก็พยายามที่งัดพลังของเขาออกมาซึ่งมันก็เป็นทักษะที่สองของเขานั่นเองหอกทมิฬสายฝนแห่งเลือดพุ่งเข้าโจมตีปีศาจพวกนั้นไปและเขานั้นก็ได้ใช้โอกาสนี้รีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ในทันทีแต่ในขณะที่เขานั้นกำลังที่วิ่งมาสักพักแล้วเขานั้นก็ได้มาเจอกับสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งมันก็เหมือนปราสาทแห่งหนึ่งนั่นเองที่ตั้งอยู่ในสถานที่แห่งนี้เขานั้นที่รู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากจึงได้เดินเข้าสำรวจสถานที่แห่งนี้ดูในทันทีว่ามันคืออะไรนั่นเองแต่พอเขานั้นเดินได้สำรวจสักพักแล้วเขานั้นก็ได้เดินมาสุดทางจนได้แถมก็ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่นี่อีกด้วยเขาที่สงสัยเป็นอย่างมากจึงได้ทำการใช้หอกของเขาควบคุมโจมตีตรวจสอบดูสถานที่แห่งนี้ในทันทีดูว่ามันจะมีสัตว์ร้ายหรือว่าอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เอาไว้ไหมแต่พอเขานั้นได้ตรวจสอบดูสักพักแล้วก็ได้มาเจอกับสัตว์สองตัวที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้มันก็คือสัตว์แปรธาตุที่คอยเฝ้าอยู่ในสถานที่แห่งนี้นั่นเองซึ่งหลังจากที่พวกมันทั้งสองได้รู้ว่าพระเอกมีเพียงแค่ระดับพลังแค่สมญานามเท่านั้นมันจึงได้ไล่พระเอกนั้นหนีออกไปจากที่นี้ซะ เพราะสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่พระเอกนั้นควรอยู่นั่นเองคนอ่อนแอเท่านั้นไม่สามารถที่อยู่ที่นี่ได้แถมสถานที่แห่งนี้มันก็คือสถานที่โลกแห่งความจริงกับยมโลกนั่นเองเป็นเส้นกั้นระหว่างกันไม่มากมนุษย์ธรรมดานั้นไม่สามารถลงมาที่นี่ได้อย่างแน่นอนแต่พอมันพูดจบมันก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยสิครับเพราะพระเอกนั้นสามารถลงมาที่นี่ได้ยังไงกันซึ่งพระเอกก็ได้ตอบกับมันไปว่าที่เขานั้นลงมาที่นี่ได้มันก็เป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้นแถมก็ยังตกลงมาจากหุบเหวทมิฬแห่งนั้นอีกด้วยแต่จู่เขานั้นก็ได้มาโผล่ที่นี่นั่นเองมันจึงทำให้เขานั้นไม่รู้ว่าเขานั้นมายังสถานที่แห่งนี้ได้ยังไงและในตอนนี้เขานั้นก็พยายามที่หาทางและในตอนนี้เขานั้นก็ยังพยายามที่หาทางออกไปจากที่นี่เขานั้นได้มาที่นี่โดยไม่ได้บังเอิญเท่านั้นเองและหลังจากนั้นพระเอกนั้นก็ได้ขอตัวลาออกไปจากที่นี่ในทันทีซึ่งวานอนโลหะที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วได้เห็นมนุษย์นานแสนนานนานๆทีเขานั้นจะได้เจอเขานั้นก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเขานั้นจึงอยากที่จะเล่นกับพระเอกนั่นเองเขานั้นจึงได้ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกฟังว่าถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถเอาชนะเขาได้เขานั้นจะยอมบอกทางให้พระเอกนั้นออกไปจากที่นี่เองจนพระเอกที่ยินเช่นนี้แล้วเขานั้นก็ไม่รู้ว่าวานอนพวกนี้นั้นแข็งแกร่งสักเท่าไหร่เพื่อที่จะหาทางออกไปจากที่นี่ได้เขานั้นจึงตอบตกลงไปในทันทีและภาพก็ตัดมาที่แม่ของพระเอกในตอนนี้โดยหลังจากที่เธอนั้นได้รู้ข่าวว่าลูกชายของเขาก็คือตงไปเสวียอิงนั่นเองได้ตายห่าไปแล้วเขานั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและก็ได้ทำการคิดที่จะฆ่าตัวตายในทันทีโดยโม่หยางเฉินที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วก็คือพี่ชายของเขานั่นเองถึงเขานั้นจะเป็นคนจับตัวน้องสาวของเขามาแต่ทว่าเขานั้นก็รู้สึกเป็นห่วงน้องสาวเป็นอย่างมากที่ได้ทำเช่นนี้ไปเพราะเขานั้นขัดคำสั่งไม่ได้นั่นเองเขานั้นจึงได้รีบเข้ามาช่วยน้องสาวของเขาเอาไว้ในทันทีเพื่อไม่ให้น้องสาวของเขานั้นฆ่าตัวตายนั่นเองและภาพก็ตัดมาที่พระเอกในตอนนี้โดยเขานั้นก็พยายามที่เข้าต่อสู้กับวานอนโลหะตนนี้เพื่อที่จะเอาชนะมันให้ได้และถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถเอาชนะมันได้เขานั้นก็จะสามารถหาทางออกไปจากที่นี่ได้นั่นเองโดยพระเอกในตอนนี้ก็พยายามที่ใช้พลังทั้งหมดของเขาที่มีงัดออกมาเข้าต่อสู้โจมตีกับวานอนโลหะตนนี้ให้ได้และหลังจากนั้นพวกเขานั้นก็ได้พุ่งเข้าต่อสู้กันอย่างสูสีดุเดือดเลือดพล่านแต่ถึงพระเอกนั้นจะมีความสามารถที่มากในตอนนี้แต่ทว่าในความสามารถของวานอนโลหะมันก็มีมากอีกเช่นกันจึงทำให้พระเอกนั้นเสียเปรียบในการต่อสู้ในครั้งนี้อีกด้วยแต่ทว่าสุดท้ายเขานั้นก็สามารถจับทางวานอนโลหะตนนี้ได้ในที่สุดเขานั้นจึงสามารถได้เปรียบในการต่อสู้ในครั้งนี้แล้วและเขานั้นจึงได้ทำการคิดจะเข้าปิดฉากมันลงไปแต่ทว่ามันก็ยังไม่ง่ายอีกเช่นกันเพราะมันก็ยังมีนกอินทรีโลหะเข้ามาป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้ได้ทันอีกเช่นกันจนพระเอกที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วเขานั้นก็ถึงกับไม่พอใจอีกเช่นกันเลยสิครับว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนี้มันก็คงไม่แฟร์ละสิเพราะมันเป็นการสองลุมหนึ่งนั่นเองแต่ทว่าพวกมันนั้นก็ไม่ฟังพระเอกแต่อย่างใด เพราะถ้าเกิดว่าอยู่ที่นี่แล้วสถานที่แห่งนี้มันก็คือสถานที่ของพวกเขาเขานั้นจะสามารถใช้เทคนิคอะไรในการต่อสู้ในครั้งนี้ก็ได้จะสองลุมหนึ่งก็ได้นั่นเองหลังจากนั้นการต่อสู้ในครั้งใหม่มันก็เริ่มขึ้นมันก็เป็นการต่อสู้ระหว่างนกอินทรีโลหะกับวานอนอินทรีโลหะเป็นการโจมตีแบบสองรุมหนึ่งพุ่งเข้าโจมตีพระเอกแบบซ้ำๆเรื่อยๆอีกด้วยซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็เสียเปรียบในการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นอย่างมากจึงทำให้เขานั้นถูกการโจมตีแบบซ้ำๆรัวๆจึงทำให้เขาถูกการโจมตีแบบซ้ำๆรัวๆเรื่อยๆนั่นเองแต่ในความฉลาดและก็ skill ของพระเอกในครั้งนี้แล้วเขานั้นก็ได้รู้ทันทีว่าสัตว์พวกนี้มันก็คือสัตว์แปรธาตุมันต้องมีพลังงานที่คอยกำหนดพวกมันเอาไว้อย่างแน่นอนถึงพวกมันจะแข็งแกร่งมากสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าพลังงานของพวกมันหมดไปพวกมันก็จะหมดสภาพไปอีกเช่นกันเขานั้นที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วจึงได้ปลิ้งไอเดียออกในทันทีในการจัดการกับสัตว์พวกนี้ได้นั่นเองหลังจากนั้นพระเอกนั้นจึงพยายามจะพุ่งเข้าต่อสู้กับปีศาจพวกนี้เข้าไปเรื่อยๆจนพวกมันนั้นจะหมดแรงไปเลยก็ว่าได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเช่นนั้นแล้วเขานั้นก็จะสามารถเอาชนะในการต่อสู้ในครั้งนี้ในที่สุดคือการคิดแบบว่าเล็กๆน้อยๆนั่นเองเขานั้นก็ได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับปีศาจพวกนั้นไปในทันทีและภาพก็ตัดมาที่ดินแดนเฉวี่ยอิงในตอนนี้หลังจากที่มีข่าวว่าตงไปเฉวี่ยอิงนั้นได้ตายไปแล้วก็มีคนจากดินแดนอื่นๆมากมายพยายามที่บุกเข้าโจมตีดินแดนเฉวี่ยอิงให้ได้เพื่อจะยึดครองดินแดนเฉวี่ยอิงให้ได้นั่นเองจึงทำให้ดินแดนเฉวี่ยอิงในตอนนี้เกิดเรื่องวุ่นวายเป็นอย่างมากแต่ทว่าก็ยังมีซืออานที่คอยยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ปัญหาต่างๆในดินแดนเฉวี่ยอิงแห่งนี้นั่นเองแถมเขานั้นก็ยังสามารถจับหนอนบ่อนไส้ดังเช่นแม่นางจีหลงได้แล้วอีกด้วยซึ่งเธอนั้นก็เป็นคนจากลัทธิปีศาจที่ปลอมตัวเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นั่นเองโดยในตอนนี้หลังจากที่พระเอกนั้นได้เข้าต่อสู้กับปีศาจทั้งสองอย่างสูสีดูเดือดเลือดพล่านจนเวลาก็ผ่านไปนานแสนนานจนในที่สุดปีศาจสองตัวนั้นมันก็หมดแรงลงไปได้ในที่สุดแถมพระเอกนั้นก็ยังหมดแรงไปแล้วด้วยอีกเช่นกันแต่ทว่าเขานั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆเพื่อที่จะหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้เขานั้นจึงได้ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและก็พยายามที่พุ่งเข้าโจมตีจัดการกับปีศาจสองตนนั้นให้ได้อีกเช่นกันแต่ทว่าในที่สุดเขานั้นก็สามารถจนทำให้พวกมันที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วก็ไม่มีแรงมากพอที่จะเข้าต่อสู้กับพระเอกได้แล้วนั่นเองพวกมันนั้นจึงได้ยอมแพ้พระเอกลงไปได้ในที่สุดแถมพวกมันในตอนนี้นั้นก็รู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากที่มีเพียงแค่ระดับพลังสมญานามเท่านั้นมันน่าอายขายหน้าซะจริงๆเลยแต่ทว่าสุดท้ายพวกเขาทั้งสามคนนั้นก็ได้สวามิภักดิ์และก็ได้กลับกลายเป็นเพื่อนกันได้ในที่สุดหลังจากที่พวกเขาทั้งสามได้ฟื้นสติกลับขึ้นมาได้แล้วสัตว์แปรธาตุทั้งสองนี้ก็ได้บอกทางออกไปจากที่นี่ให้พระเอกได้รู้ว่าทางออกไปจากที่นี่มันก็อยู่ตรงหน้าของเขามาโดยตลอดนั่นเองจนพระเอกที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วเขานั้นก็ไม่เชื่อเลยสิครับเพราะเขานั้นได้เคยเข้าไปดูแล้วว่าทางทางนี้มันแคบจนเกินไปนั่นเอง มันก็แคบลงไปเรื่อยๆจนเขานั้นไม่สามารถไปต่อได้แล้วอีกด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเขานั้นจะสามารถออกไปจากที่นี้ได้มันต้องเป็นคนที่มีพลังที่อยู่เหนือระดับสรรพสิ่งเท่านั้นถึงจะสามารถออกไปจากที่นี้ได้เปลี่ยนแปลงร่างกายเป็นของเหลวและก็ออกไปจากที่นี่ได้นั่นเองแต่ทว่าเขานั้นอยู่เพียงแค่ระดับสมญานามเท่านั้นก็คงไม่สามารถทำเช่นนั้นได้อย่างแน่นอนจนทั้งสองคนที่ได้ยินพระเอกพูดขึ้นมาเช่นนี้แล้วเขานั้นจึงได้พูดบอกกับพระเอกว่าเรื่องนั้นมันไม่ยากหรอกได้รับความช่วยเหลือจากเจ้านายของพวกเขาแล้วรับรองว่าพระเอกนั้นจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอนเพราะในตอนนี้อาจารย์ของเขานั้นก็กำลังที่จะหาคนหาคนที่สืบทอดพลังของเขาอยู่นั่นเองและพวกเขานั้นก็พยายามที่จะหามาโดยตลอดแต่ก็ไม่พบคนที่จะสามารถมาสืบทอดพลังของเขาได้สักทีแต่ทว่าในตอนนี้มันก็มาถึงแล้วเพราะว่าเจ้ายังไงล่ะที่จะสามารถสืบทอดพลังของหัวหน้าของพวกเราได้หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้พาพระเอกนั้นเดินทางเข้าไปหาอาจารย์ของพวกเขาในทันทีจนพระเอกที่ได้มาถึงแล้วก็ได้มีชายชราคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาจากโลงศพแห่งนี้จนพระเอกที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วเขานั้นก็ได้คารวะท่านอาจารย์คนนี้ไปในทันทีว่าข้าน่ะก็คือตรงไปเชวอิงขอคารวะท่านอาวุโสครับโดยท่านอาวุโสผู้นี้เขานั้นก็มีนามว่าเล่ยจีเป็นหัวหน้าที่คอยเฝ้าวังสมุทรแห่งนี้เอาไว้นั่นเองซึ่งปีศาจตนที่พระเอกนั้นเห็นมาก่อนหน้านี้ก็คือลูกสมุนและก็ทหารของเขาที่คอยปกป้องและก็เฝ้าสถานที่แห่งนี้เอาไว้นั่นเองแถมในอดีตเขานั้นก็ยังเคยเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดอีกด้วยและยังสามารถขับไล่เทพปีศาจออกไปจากโลกมนุษย์แห่งนี้จนได้แต่ถึงเขานั้นจะสามารถจัดการปิดชีพพวกปีศาจร้ายพวกนั้นไปได้เขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากอีกเช่นกันและสุดท้ายเขานั้นก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผลที่ได้รับบาดเจ็บได้เขานั้นจึงได้ตายหาลงไปได้ในที่สุดเหลือเพียงแค่เศษวิญญาณเอาไว้ในสถานที่แห่งนี้เท่านั้นเพื่อที่จะหาคนมาสืบทอดสานต่อเจตจำนงของเขาให้ได้นั่นเองเพื่อที่จะช่วยโลกมนุษย์และก็กอบกู้ปัญหาต่างๆจัดการกับพวกปีศาจออกไปจากที่นี่ให้ได้นั่นเองจนพระเอกที่ยินเช่นนี้แล้วเขานั้นจึงขอเป็นคนสืบทอดเจตจำนงของท่านอุสุลเลยผู้นี้เองสังหารพวกปีศาจและก็ปกป้องโลกมนุษย์เอาไว้ให้ได้แต่ทว่าถึงอย่างนั้นท่านอุโสเลยนั้นก็ยังไม่ยอมเชื่อพระเอกอยู่ดีเพราะเขานั้นก็ยังกลัวว่าสิ่งที่พระเอกพูดขึ้นมาก่อนหน้านี้เขานั้นจะสามารถรักษาคำพูดของเขาได้ไหมเขานั้นอาจจะเอาไปทำเรื่องไม่ดีไม่ร้ายก็เป็นได้พระเอกที่ยินเช่นนี้แล้วเขานั้นก็ได้ยืนยันคำเดิมเลยสิกับว่าคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ของท่านน่ะผมจะไม่ทำให้ท่านน่ะผิดหวังอย่างแน่นอนเพื่อที่ปกป้องโลกมนุษย์แห่งนี้ให้ได้ผมน่าจะทำตามเจตจำนงของท่านให้ได้สำเร็จอย่างแน่นอนให้ได้คู่ควรต่อพลังของท่านน่ะที่มอบให้ข้ายังไงล่ะจนท่านอาวุโสที่ได้ยินเช่นนี้แล้วเขานั้นจึงได้คลำขึ้นมาในทันทีเขานั้นจึงได้ยอมมอบพลังของเขาที่มีให้กับพระเอกไปนั่นเองหลังจากนั้นท่านอุโสเลยก็ได้ให้พระเอกนั้นดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเขาซึ่งมันจะสามารถฟื้นฟูร่างกายของเขาเพิ่มพลังปราณของเขาได้อย่างรวดเร็วนั่นเองจนหลังจากที่พระเอกนั้นได้ดื่มเข้าไปแล้วมันก็ทำให้ร่างกายของเขานั้นฟื้นขึ้นมาฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วจนทำให้เขานั้นที่รู้สึกเหนื่อยในตอนนี้จากการต่อสู้เขานั้นก็ได้กลับกลายมาเป็นปกติในที่สุดแต่ทว่ามันก็ยังไม่ใช่แค่นี้ พอท่านอุโซเลยนั้นก็ได้นำเอาคัมภีร์ของเขามามอบให้พระเอกนั่นเองซึ่งมันก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เขานั้นหามาได้ตลอดการฝึกฝนร่างกายของเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถทำตามคัมภีร์วิชานี้เขานั้นจะสามารถบรรลุไปถึงพลังระดับผู้เหนือสรรพสิ่งอย่างแน่นอนหลังจากที่พระเอกนั้นได้รับคัมภีร์วารีแห่งสวรรค์นี้มาแล้วเขานั้นก็ได้เริ่มฝึกฝนร่างกายและก็วิชาต่างๆของเขาในทันทีและภาพก็ตัดมาที่ดินแดนเฉวียอิงในตอนนี้หลังจากที่ตงไปเฉวียอิงนั้นได้ตายไปชิงสือน้องชายของเขานั้นก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นเจ้าดินแดนแห่งนี้แทนแทนพี่ชายของเขานั่นเองเพื่อเป็นคนปกป้องปกครองและก็ดูแลดินแดนแห่งนี้ให้ได้แต่ทว่าชิงสือในตอนนี้เขานั้นก็ยังคิดว่าพี่ชายของเขานั้นยังไม่ตายแต่อย่างใดและสักวันพี่ชายของเขาจะต้องกลับมาหาเขาที่นี่อย่างแน่นอนโดยในตอนนี้หลังจากที่พระเอกนั้นพยายามที่ฝึกฝนวิชาคัมภีร์วารีแห่งสวรรค์นี้เป็นเวลาเนิ่นนานผ่านไปหลายวันแล้วเขานั้นก็สามารถฝึกมันได้อย่างรวดเร็วในที่สุดจนทำให้เขาในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากอีกด้วยก็สามารถเอาชนะปีศาจทั้งสองตนนี้ได้อย่างสบายแล้วนั่นเองมันจึงทำให้ร่างกายของเขาในตอนนี้เลื่อนระดับไปอยู่ที่ระดับพลังผู้เหนือระดับสรรพสิ่งแล้วนั่นเองแถมการเลื่อนระดับพลังของเขาในตอนนี้มันก็ทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นไปอย่างมากมหาศาลอีกด้วยถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธธรรมดานั้นก็ไม่สามารถที่จะฟันแทงเข้าได้เลยก็ว่าได้ซึ่งมันก็ยังทำให้เขานั้นสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างกลายเป็นของเหลวได้อีกด้วยตามธาตุที่เขานั้นมีนั่นเองจนทำให้พระเอกในตอนนี้เขานั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเขานั้นจึงได้เดินเข้าไปขอบคุณท่านอุโสเลยในทันทีและข้าจะจดจำและนำเอามันไปใช้และในอนาคตข้านะจะกลับมาหาท่านใหม่อย่างแน่นอนแต่ทว่าท่านอุโสที่ได้ยินเช่นนี้แล้วเขานั้นจึงได้พูดบอกกับเอกว่าเจ้าหนูเอ้ยไม่มีงานเลี้ยงไหนที่ไม่มีวันเลิกลาหรอกนะเจ้าในตอนนี้รีบกลับไปเดินตามเส้นทางของเจ้าที่เลือกเอาไว้เถอะแต่อย่าลืมไว้เลยว่าสิ่งที่ข้าสอนเจ้าไปเจ้านะอย่าลืมทำตามเจตจำนงของข้าต่อด้วยนะและข้าในตอนนี้นะ่ะก็คงจะถึงเวลาที่ข้าจะได้พักผ่อนจริงๆแล้วละลาก่อนเจ้าหนูโดยพระเอกในตอนนี้ก็ได้สัตว์แปรธาตุสองตัวมาอยู่ในการควบคุมของเขาแล้วอีกด้วยเรียกง่ายๆก็คือได้เพื่อนซีมาใหม่สองตัวแล้วนั่นเองและหลังจากนั้นพระเอกนั้นก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากที่สถานที่แห่งนี้ในทันทีเพื่อที่จะกลับไปดินแดนของเขานั่นเองและก็ช่วยพ่อแม่ของเขาออกมาจากที่คุกนรกของตระกูลโม่เฉินให้ได้จนเวลาผ่านไปไม่นานเขานั้นก็สามารถกลับมายังโลกมนุษย์ได้ในที่สุดและก็ได้มาเจอกับบรรยากาศเดิมๆที่เขานั้นได้เคยเจอมาก่อนหน้านี้แต่เพิ่มเติมคือความแข็งแกร่งและก็ความโกงที่เพิ่มขึ้นมามากมหาศาลเรียกง่ายๆว่ากำลังที่จะติดบั๊กแล้วนั่นเองแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เขานั้นก็จะได้ไปเจอกับดินแดนของเขาถึงกำลังถูกบุกโจมตีจากกลุ่มโจรบางกลุ่มนั่นเองเพื่อที่ยึดดินแดนของเขาให้ได้แถมก็ดูเหมือนว่าทุกคนในตอนนี้ก็พยายามที่หยุดกลุ่มโจรพวกนี้เอาไว้อีกเช่นกันพยายามที่พุ่งเข้าต่อสู้กับพวกมันไป ด้วยความสามารถของพวกเขาทั้งหมดที่มีในตอนนี้ แต่ทว่าทันใดนั้นมันก็มีพลังงานมหาศาลอะไรบางอย่างพุ่งเข้าโจมตีกลุ่มโจรพวกนั้นไป จนกระเด็นกระดอนหมดสภาพกันไปเลยก็ว่าได้ ซึ่งคนผู้นั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มันก็คือพระเอกนั่นเอง ตรงไปเฉวียอิงข้ากลับมาแล้ว และก็จบในตอนที่สี่ไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วสำหรับภาคสองนะครับมีเพียงแค่สี่ตอนนะฮะสำหรับภาคสามก็รอในคลิปหน้าละกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้รวดเดียวจบไปเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าจบภาคสามแล้วก็จะมาต่อกันที่ภาคสี่นะครับทุกคนก็ขอโทษขออภัยที่ลบคลิปไปก่อนหน้านี้ครับเพราะว่ามันแบบว่าโดนแบนนะครับทุกคน <laughs> ก็เลยต้องลบไปนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ